สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคลิปที่ 2 ของสถานกงสุลใหญ่ณนคร Chicago ค่ะ ดิฉัน อุราศรีธีระตั้งเสถียรเจิง หรือกงสุลโอ๊คค่ะ สำหรับคลิปที่ 2 วันนี้ เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแจ้งเกิดเด็กที่เกิดในสหรัฐอเมริกา และมีพ่อหรือแม่เป็นคนไทย เพื่อขอสูติบัตรไทยค่ะ ทางสถานกงสุลใหญ่ณนคร Chicago สามารถรับเรื่องแจ้งเกิดเด็กที่เกิดในเขตกงสุลที่สถานกงสุลใหญ่ดูแลจำนวน 14 รัฐในเขตมิดเวสต์ค่ะ โปรดตรวจสอบว่าลูกของท่านเกิดในรัฐใดและอยู่ในเขตกงสุลของสถานทูตหรือสถานกงสุลใดในสหรัฐอเมริกา เพื่อจะได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของสถานทูตหรือสถานกงสุลนั้นๆได้ถูกต้องค่ะ สำหรับขั้นตอนของสถานกงสุลใหญ่ณนคร Chicago สามารถแจ้งเกิดได้ด้วยตนเองหรือทางไปรษณีย์ค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องนำสูติบัตรอเมริกัน หรือใบเกิดต้นฉบับ ไปผ่านการรับรอง Authentication หรือการรับรองว่าเป็นเอกสารตัวจริงที่ออกโดยรัฐนั้นๆ จาก Secretary of State ของรัฐนั้นๆ โดยในรัฐอิลลินอยส์สามารถรับรองเอกสารได้ทั้งทางไปรษณีย์หรือ Walk in ไปด้วยตนเองก็ได้ค่ะ หลังจากขั้นตอนนี้แล้ว ผู้ร้องต้องใช้เอกสารประกอบอื่นๆ เพื่อแจ้งเกิดและขอสูติบัตรไทยดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชนไทยของบิดาหรือมารดา 2. สำเนาหนังสือเดินทางไทยของบิดาหรือมารดา 3. สำเนาทะเบียนสมรส หากมี 4. ใบแสดงน้ำหนักแรกเกิดและเวลาเกิดของเด็กที่ออกโดยโรงพยาบาล 5. รูปถ่ายปัจจุบันของเด็ก ขนาด 2 นิ้วคูณ 2 นิ้วจำนวน 1 รูป ถ้าพ่อหรือแม่เป็นชาวต่างชาติ ต้องแนบสำเนา driver license หรือ State ID และหน้าพาสปอร์ตต่างชาติ พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยค่ะ สำหรับแบบฟอร์มที่จะต้องกรอกมี 2 แบบคือ 1. คำร้องนิติกรแจ้งเกิด 2. แบบฟอร์มขอสูติบัตรไทย ซึ่งผู้ร้องสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสถานกงสุลใหญ่ค่ะ กรณีแจ้งเกิดทางไปรษณีย์ ผู้ร้องต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มรับรองลายมือชื่อ และลงนามต่อหน้า Notary Public พร้อมแนบซองจดหมายจ่าหน้าถึงตนเอง และติดสแตมป์ Priority Mail มาด้วย เพื่อให้กงสุลจัดส่งเอกสารและสูติบัตรไทยคืนให้ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ค่ะ เด็กที่เกิดในต่างประเทศจะมีสิทธิ์ได้สัญชาติไทย โดยการสืบสายเลือดจากพ่อหรือแม่เท่านั้นค่ะ และการจดทะเบียนแจ้งเกิดเพื่อขอสูติบัตรไทยไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม เช่นกรณีจะแจ้งเกิดบุคคลที่เกิดก่อน พ.ศ. 2535 หรือพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน หรืออื่นๆ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่กงสุลของเราได้ตามนี้ค่ะ กงสุลจะกลับมาใหม่ในคลิปหน้าค่ะ และโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของสถานกงสุลใหญ่ณนคร Chicago ไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ